ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่สภ.พระประแดงนะครับลงพื้นที่นะครับ มาที่แหล่งมั่วสุมนะครับ ก็มีอาวุธมีดนะครับในการ
พ่อทำตรงไหน พ่อเราทำงานอะไร พ่อนอนด้วยกัน
แต่พ่อเอาลูกไม่อยู่ฮะเมื่อกี้สัมภาษณ์แล้วเอาลูกไม่อยู่ ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่สภ.พระประแดงตอนนี้ที่รถ
นอนนี่เรานอนข้างบนคืนฝนตกอยู่ยังไงอ่ะ
นะครับสารวัตร
ฮะ ให้สะพานคุณบอกมาหาเขาบ้างเนี่ยเขาดูลูกเตาบอกลูกเตาอ่ะ
ฮะ อย่าทำกัญชาหกอีก
เสพที่สาธารณะเลย
<laughs> มีบอกว่าอย่าทำกัญชาหกด้วยนะครับ
ฮะ แล้วคุณทำมาหากินอะไร ทำงานอะไร
ขอทานอยู่หน้าเซเว่นนะพี่ เจอประจำ
เฮ้ย ขอทานได้ไงแขนขาดีอย่างเงี้ย จะย้ายออก
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่สภ.พระประแดงนะครับก็เข้ามาในพื้นที่นะครับมา ดูจุดนะครับที่มั่วสุมนะครับก็กัญชายังคาอยู่นะครับ
ฮะอะไรนะ ไม่ไป ล็อกดิ
บอกพ่อนะ
เอากระบอกดิ
เนี่ยมันดื้ออย่างเงี้ย
จับดิอะไรป้า เดี๋ยวพ่อไปด้วยเนี่ย
คุยกันง่ายๆไม่ต้องใช้กำลังหรอก
มันขึ้นด้วย
พ่อนอนไม่อยู่
พ่อไม่อยู่ครับ แต่พ่อไม่มีอะไร
นี่เวลาที่หลับมันไม่ที่หลับที่หลับที่นอนด้วยนะเขาต้องมาไหว้สงไหว้ศาลนะผมจะนอน ฮะบ้านอยู่ไหน บ้านจริงอยู่ไหน โคราชตรงนี้ที่กลับบ้านกับช่องอ่ะ ฮะ
ก็เรียบร้อยนะครับทุกคนฝากทุกคนปรบมือให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพราะว่า เป็นการทำงานนะครับของทีมข่าวนะครับแล้วก็ จุดนี้นะครับ ก็ได้ออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าต่อไปจะมีอีกไหมครับถ้ามีอีกเราก็ต้องแจ้งให้มาอีกนะฮะเพราะว่าเป็นจุดที่ล่อแหลมนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่สภ.พระประแดงนะครับนำตัว พ่อลูกนะฮะสายเสพนะครับไปที่สภ.พระแดงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนฝากขอบคุณ เจ้าหน้าที่สภ.พระแดงด้วยนะครับที่ลงมาพื้นที่นะครับขอบคุณมากครับ พอดีนักข่าว นี่ จะกินข้าวนะครับสั่งข้าวรอนะฮะรอเจ้าหน้าที่เลยนะครับขอบคุณมากครับเจ้าหน้าที่สภ.พระแดงได้เวลากินข้าวแล้วครับเดี๋ยวขอกินข้าวก่อน นั่งเฝ้าแต่เช้าครับแหม ขอบคุณมากครับ